สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะต่ายช่อง rabbitdrinks นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผลไม้กันค่ะ เป็นเมนูมะพร้าวกล้วยหอมนมสดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะใช้มะพร้าวค่ะ กล้วยหอม นมสดค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ แล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีแค่นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกล้วยหอมกันก่อนนะคะ สำหรับกล้วยหอมนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด1ลูกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมะพร้าวอยู่ที่ 60 ml ค่ะ แล้วก็จะใส่เนื้อเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็กล้วยหอมใส่โถปั่นกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใส่นมสดอยู่ที่ 60 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 35 ml ค่ะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ สำหรับนมข้นหวานนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 30 ml ค่ะ ความหวานนะคะ สามารถปรับลดตามความชอบของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำแข็งพูนๆแก้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือด้วยค่ะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้เช่นเคยนะคะ น้ำมะพร้าวกล้วยหอมนมสดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ สีเขาก็จะนวลๆเนียนๆนะคะ รสชาติก็จะมีความหวานของ มะพร้าวด้วย กล้วยหอมด้วย แล้วก็ นมข้นหวานด้วยค่ะ ก็จะกลมกล่อมเข้ากันมากๆนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมะพร้าวกล้วยหอมนมสดนะคะ เป็นเมนูน้ำผลไม้ที่เข้ากันทำให้น้ำแก้วนี้มีความหอมของกล้วยหอม แล้วก็มะพร้าวแล้วก็นมข้นหวานด้วยนะคะ เป็นเมนูหนึ่งนะคะที่ช่วยบำรุงผิว แล้วก็มีวิตามินใน1แก้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ค่ะ Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ